เปิดใจรักครั้งใหม่ใช่ที่สุด ดาราสาวหลังเซ็นใบหย่าพระเอกดัง หัวใจพองโตโลกเป็นสีชมพูอีกครั้งสำหรับนักแสดงสาวนาย-ชนุชตรา สุขสันต์หลังจากที่เธอเปิดตัวกำลังคบหาดูใจกับหนุ่มคนใหม่ต้นมีทั้งภาพและคลิปสวีทโพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว @ชนุตราท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับแห่แสดงความยินดีล่าสุดสาวนายได้เปิดใจถึงความรักครั้งนี้ผ่านสื่อเผยว่ารักครั้งนี้แฮปปี้มากเขาโตกว่าและเป็นเพื่อนของเพื่อนไปหาเพื่อนที่สิงคโปร์แล้วเจอกันสิ่งที่เขาทำให้ตนใจอ่อนก็คือนิสัยเป็นคนน่ารักมากๆนิสัยดีดูแลดีมากที่ผ่านมาตอนโสดเจอเขาปุ๊บก็รู้สึกว่าใช่เลยไม่ต้องปรับจูนอะไรกันเลยรู้สึกเหมือนรักครั้งนี้ธรรมชาติมากๆสำหรับหน้าที่การงานของคุณต้นเขานั้นจบนอกก็มาเป็นนักธุรกิจทำธุรกิจที่ของที่บ้านเกี่ยวกับส่งออกไก่บริษัท GFPT ซึ่งทางครอบครัวก็รับรู้และยินดีมากๆสาวนายก็ได้ไปเจอกับครอบครัวของหนุ่มต้นไปเที่ยวกันแบบทริปครอบครัวแล้วด้วยจ้า